ค่ะคุณเจษฎาคุณวิภาพรค่ะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายถือว่าเป็นจุดเปราะบางอีกจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าอยู่ติดกับลำน้ำมูลค่ะแล้วก็ขณะนี้แนวสันเขื่อนนะคะน้ำจากลำน้ำมูลก็สูงกว่าแนวสันเขื่อนประมาณ30เซนติเมตรด้วยกันขณะนี้น้ำมูลก็เริ่มซึมมาตามท่อระบายน้ำแล้วค่ะ กระสอบทรายกว่า 10,000 ใบถูกนำมาทำเป็นแนวพนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำมูลไม่ให้ไหลทะลักเข้ามาภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในเจ้าหน้าที่ได้เสริมแนวกระสอบทรายบริเวณทางเข้าตัวอาคารสูงประมาณ 90 เซนติเมตรพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมหลังพบว่าขณะนี้น้ำมูลได้เริ่มซึมเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์แล้วก็พบว่าน้ำสูงกว่าแนวสันเขื่อนมาแล้วประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ รักษาการผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายระบุว่าได้เริ่มทำแนวกระสอบทรายมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนหลังพบว่าทางเขื่อนลำพระเพิงได้ระบายน้ำลงมาซึ่งมวลน้ำก้อนใหญ่ได้มาถึงอำเภอพิมายตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมแล้วจึงได้เร่งเสริมแนวกระสอบทรายแล้วก็อุดรอยรั่วแต่ก็ยังพบว่าน้ำผุดมาตามท่อระบายน้ำค่ะซึ่งในช่วง 1-2 วันนี้คาดว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นสูงสุดจึงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เมื่อวานวันก่อนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำมันเริ่มแตะแนวกระสอบทรายแล้วค่ะซึ่งก่อนหน้านี้มันยังไม่ถึงระดับนี้
ตอนนี้แนวโน้มน้ำก็คือยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็เราก็รอดูอยู่นะคะแล้วก็แต่ตอนนี้ที่เราวัดระดับทุกวันมันก็ยังเพิ่มอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือแนวปราการของเราพยายามป้องกันแต่ว่าตัว วัดโบราณวัตถุต่างๆนี่ยังไม่ได้รับความเสียหายใช่ไหมคะ
ยังค่ะอันนี้คือเราก็ ป้องกันเต็มที่มากเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุสมบัติของชาตินะคะ
ส่วนภายในสถานีตำรวจภูธรพิมายขณะนี้น้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านพักตำรวจรถเก๋งจมน้ำครึ่งคันเพราะว่าเคลื่อนย้ายไม่ทันเช่นเดียวกับทรัพย์สินภายในบ้านพักนะคะบางส่วนก็เคลื่อนย้ายไม่ทันเช่นกันได้รับความเสียหายส่วนบ้านพักของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิมายนั้นถือเป็นปราการด่านสุดท้ายค่ะที่เจ้าหน้าที่พยายามป้องกันไม่ให้ถูกน้ำท่วม ส่วนนี้เป็นภาพมุมสูงที่เผยให้เห็นน้ำมูลที่ไหลหลากเข้าท่วมในเขตตัวเมืองพิมายสถานที่ราชการหลายแห่งถูกน้ำท่วมไม่เว้นแม้แต่ที่ว่าการอำเภอค่ะซึ่งน้ำได้ไหลเข้าท่วมภายในสนามและก็ลานจอดรถส่วนภายในตัวอาคารเจ้าหน้าที่ได้นำกระสอบทรายมากั้นป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมค่ะ ค่ะคุณเจษฎาคุณวิภาพรค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือที่หน้าที่ว่าการอำเภอพิมายค่ะซึ่งขณะนี้น้ำมูลได้ไหลหลากเข้ามาจนเกือบจะเต็มพื้นที่ของที่ว่าการนะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ได้วางแนวกระสอบทรายป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปภายในตัวอาคารนะคะ เท่าที่เห็นภาพสดๆในขณะนี้น้ำท่วมสูงประมาณ30เซนติเมตรแล้วค่ะ ด้านในตัวอาคารที่ว่าการของอำเภอพิมายนั้น น้ำยังท่วมไม่สูงนะคะยังท่วมไม่ถึงแต่ว่าขณะนี้น้ำจากต้นทางที่ไหลมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนสูงก็มวลน้ำได้ไหลมาถึงพื้นที่อำเภอพิมายแล้ว 1-2 วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังจับตาดูเป็นพิเศษค่ะว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนและจะมีผลต่อพื้นที่เศรษฐกิจในเขตตัวเมืองพิมายหรือไม่ค่ะคุณเจษฎาคุณวิภาพรคะ
ขอบคุณครับคุณมยุรีครับ